สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองดูข้อมูลเกี่ยวกับประกันสุขภาพเด็กกันหน่อยนะครับ โดยเฉพาะของ MSIG ที่มีเอกสารส่งมาให้เราดูนี่แหละ เป้าหมายก็คือมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกัน เพื่อใครกำลังหาข้อมูลอยู่พอดี ในข้อมูลเนี่ยเขาพูดถึงความกังวลของพ่อแม่เยอะเลยนะครับ เรื่องลูกเล็กๆเนี่ย โดยเฉพาะขวบแรกๆ ภูมิต้านทานยังไม่ค่อยดี ป่วยง่ายมาก
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นความกังวลอันดับต้นๆเลยนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาก็คือความเปราะบางของเด็กเล็ก ๆ เนี่ยแหละค่ะ กับพวกโรคฮิตๆอย่างไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก RSV มือเท้าปาก หรืออีสุกอีใสอะไรพวกนี้ แล้วค่ารักษาแต่ละทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกๆเลยนะ บางทีเป็นหมื่นเป็นแสนก็มี
โหหลักแสนเลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะกระทบเงินเก็บของครอบครัวได้เลย หรือบางทีก็อาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินกันอีก แล้วก็มีอีกเรื่องนี้ที่กังวลกันมากก็คือ กลัวว่าถ้าลูกเคยป่วยบ่อยๆ เนี่ยบริษัทประกันอื่นๆ เขาอาจจะไม่รับทำประกันให้นะคะ
จริงครับ ฟังแล้วเข้าใจเลย นอกจากเรื่องเงินแล้วเนี่ย มันส่งผลต่อจิตใจพ่อแม่มากๆเลยนะ คือเห็นลูกป่วยก็เครียดแล้วใช่ไหมครับ ยังต้องมานอนกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอีก ทั้งค่าห้องค่ายาค่าหมอ โอ้สารพัด แล้วมันก็ยากนะ เวลาต้องตัดสินใจเลือกว่าจะรักษาแบบไหนดีที่สุด แต่ก็ต้องดูงบประมาณไปด้วยไอ้เรื่องโดนปฏิเสธเพราะเคยป่วยนี่ก็ เรื่องใหญ่อยู่ครับ
ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาก็ชี้ว่า MSIG เหมือนพยายามจะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ โดยเขาชูจุดเด่นเลยว่าเป็นรูปแบบใหม่ไม่ดูประวัติย้อนหลัง
อ๋อ ไม่ดูประวัติย้อนหลัง
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมากเพราะมันช่วยแก้ปัญหาให้เด็กที่อาจจะเคยป่วยบ่อยๆ แล้วโดนปฏิเสธมาก่อนได้ แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งคือ ซื้อ 1 ได้ 2 สุดคุ้มค่ะ
ขอแทรกนิดนึงครับ ไอ้ที่ไม่ดูประวัติย้อนหลังเนี่ย ปกติแล้วในตลาดประกันสุขภาพเด็กทั่วไปมันต่างกันเยอะไหมครับ
ถ้าดูจากข้อมูลนี้เขาให้มานะคะ อันนี้ถือเป็นจุดขายที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยบริษัทประกันส่วนใหญ่เขาก็จะดูประวัติสุขภาพค่อนข้างละเอียดนะคะ การที่ไม่ดูประวัติย้อนหลังเลยเนี่ย ก็เลยเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กกลุ่มที่อาจจะเคยมีปัญหาเรื่องนี้ ให้เข้าถึงความคุ้มครองได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ โอเค ทีนี้มาดูเรื่องความคุ้มครองที่ 1 กันบ้าง ที่เกี่ยวกับสุขภาพของลูกโดยตรง ที่บอกว่าเน้น 5 โรคฮิตนี่รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ความคุ้มครองที่1เนี่ยเขาจะเน้นไปที่ 5 โรคหลักๆ ที่เด็กเล็กเป็นกันบ่อยๆ เลยค่ะ ก็คือไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก RSV มือเท้าปาก แล้วก็อีสุกอีใส โดยจะมีค่าห้องให้นะคะวันละ 3,000 บาท แต่ถ้าเป็นห้อง ICU ก็จะได้เพิ่มเป็น 6,000 บาทต่อวัน ส่วนวงเงินค่ารักษาพยาบาลต่อครั้งนะคะ จะอยู่ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาทค่ะ
อืม การที่เขาเน้นแค่ 5 โรคแบบเจาะจงไปเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้พ่อแม่บางคนลังเลไหมครับ แบบ แล้วถ้าเกิดลูกป่วยเป็นโรคอื่นล่ะ ที่ไม่ได้อยู่ใน 5 โรคนี้นะครับ มันจะต่างจากแผนที่คุ้มครองกว้างๆยังไง
ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดเลยค่ะ คือแผนลักษณะนี้เนี่ยข้อดีก็อาจจะเป็นเรื่องเบี้ยประกันที่ น่าจะเข้าถึงง่ายกว่า เพราะเขาจำกัดขอบเขตความคุ้มครองไว้เฉพาะโรคที่เจอบ่อยจริง ๆ ในเด็กเล็ก แล้วก็มักจะมีค่ารักษาสูงๆนะคะ แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องแลกกับการที่ไม่ครอบคลุมโรคอื่น ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน พ่อแม่ก็อาจจะต้องลองชั่งน้ำหนักดูค่ะว่าระหว่างเบี้ยประกันที่จ่ายไหวกับความครอบคลุมที่อยากได้เนี่ยแบบไหนตอบโจทย์มากกว่ากันอ๋อนอกจากนั้นนะคะยังมีความคุ้มครองผู้ป่วยนอกหรือ OPD ให้อีกประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อครั้ง สูงสุด 30 วันต่อปี หรือถ้าที่เป็นโรคก็คือโรคละ 7 ครั้งต่อปีค่ะ แล้วก็ยังมีค่ารักษาอุบัติเหตุด้วยนะคะ 20,000 ถึง 50,000 บาทต่อครั้ง อันนี้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปีค่ะ
ครับผม แล้วความคุ้มครองที่2ล่ะครับ ที่เป็นแนวคิดซื้อ 1 ได้ 2 อันนี้คืออะไรล่ะครับ
อ๋อ ความคุ้มครองที่2เนี่ยจะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับผู้ปกครองค่ะ ก็คือในกรณีที่ผู้ปกครองเกิดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ เขาจะมีวงเงิน 500,000 บาท แล้วก็มีค่าจัดการงานศพให้อีก 10,000 บาทค่ะ เหมือนกับว่าเป็นหลักประกันให้ครอบครัวไว้อีกชั้นหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องสุขภาพของลูกนะคะ
โอเค เข้าใจครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญเลย คือค่าใช้จ่ายเรื่องเบี้ยประกัน ข้อมูลที่ได้มาบอกว่าเบี้ยค่อนข้างโอเคเลยนะ เทียบกับเจ้าอื่น ๆ ที่อาจจะแพงกว่านี้เยอะ
ใช่ค่ะ ถ้าดูตามข้อมูลนะคะ เด็กอายุ 1-5 ปีเนี่ย เบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 19,190 บาทต่อปี เฉลี่ยออกมาก็ประมาณวันละ 52 บาทเท่านั้นเองค่ะ
วันละ 52 บาท อืม
ค่ะ ส่วนเด็กโตหน่อยอายุ 6-20 ปี เบี้ยก็จะถูกลงมาอีกอยู่ที่ประมาณ 7,605 บาทต่อปี แล้วที่สำคัญเลยนะคะ คือเขามีตัวเลือกให้ผ่อน 0%ได้ด้วยค่ะ
อ๋อผ่อนได้ด้วย
ใช่ค่ะ มีทั้งแบบ 4 งวดแล้วก็ 6 งวดเลย อันนี้ก็น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระต่อเดือนไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ การที่เบี้ยมันดูไม่สูงมากนัก แล้วยังผ่อนได้อีก บวกกับจุดเด่นเรื่องไม่ดูประวัติสุขภาพเดิมเข้าไปอีกเนี่ย ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ที่อาจจะทำให้พ่อแม่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะมีงบประมาณจำกัดหน่อย หรือว่าเคยมีประสบการณ์ไม่ดีแบบโดนปฏิเสธมาก่อนหน้านี้
ค่ะ สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่ได้มานะคะ ก็คือ MSIG เนี่ยเขาพยายามจะนำเสนอแผนประกันสุขภาพเด็กที่เหมือนกับว่าเน้นแก้ปัญหาเรื่องค่ารักษาพยาบาลจาก 5 โรคฮิตๆที่พบบ่อยๆ โดยใช้เบี้ยประกันที่เข้าถึงได้ง่าย มีทางเลือกให้ผ่อนจ่ายได้ด้วย แล้วก็ใช้จุดขายสำคัญเลย คือการไม่พิจารณาประวัติสุขภาพย้อนหลัง เพื่อลดอุปสรรคในการทำประกันให้เด็กๆอะค่ะ
ครับคำมาว่าเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้จุดที่ไม่ดูประวัติย้อนหลังเนี่ย